วันนี้เราจะมาคุยเพิ่มเติมนะเรื่องของวีรกรรมวีรสตรีนะฮะ ความดีความโดดเด่นของผู้หญิงในสามก๊กนะฮะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ผู้ชายนะฮะผู้หญิงตัวละครในสามก๊กมีหลายตัวเหมือนกันที่มีความโดดเด่นนะ อย่างแม่ของซุนกวนนะนางงอก๊กไทนะฮะก็เป็นคนที่ให้สตินะฮะให้ข้อคิดให้ความคิดกับซุนกวนตอนที่ขึ้นมารับตำแหน่งในง่อก๊กได้เป็นอย่างดีนะ การศึกภายนอกนะให้ปรึกษาจิวยี่นะการศึกภายในเนี่ยให้ปรึกษาเตียวเจนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีนะ ตอนนั้นซุนกวนกำลังจะรับตำแหน่งใหม่ๆนะแต่ว่าก็ยังลังเลอยู่เพราะยังหนุ่มอยู่นะอายุ 18 นะ ยังบริหารงานจัดการยังไม่เป็นนะ นางจึงให้ข้อคิดกับซุนกวนทำให้ง่อก๊กเจริญเติบโตได้ในเวลาต่อมานะ หรือแม้แต่แม่ของซีซีนะนี่ก็เป็นคุณแม่ที่มีความยึดมั่นในคุณธรรมศีลธรรมเป็นอย่างมากนะฮะ โจโฉเขียนจดหมายปลอมเรียกซีซีเข้ามาในเมืองหลวงเพื่อจะต้องการซีซีให้ทำงานกับโจโฉนะ พอซีซีมาเจอแม่เข้าไปเนี่ย ถึงจะมารู้อ๋อจดหมายที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นจดหมายปลอมนะโจโฉเป็นคนทำนะแม่ซีซีถึงขนาดก็ต้องผูกคอตายนะแล้วก็ด่าซีซีว่า เจ้าเสียดายนะเจ้าทำไมถึงโง่เขลาเบาปัญญาอย่างนี้นะร่ำเรียนมาจนเป็นบัณฑิตร่ำเรียนมาจนเป็น คนเก่งขนาดนี้เนี่ย แค่จดหมายปลอมฉบับเดียวทำไมเจ้ายังแยกไม่ออกนะโอ้โหนี่ก็เป็นแง่คิดเหมือนกันเลยว่าทำอะไรเราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะฮะ หรือแม้แต่แม่นางเตียวเซียนนะในตัวละครสามก๊กนี่แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักนะเพราะว่านางเป็นเจ้าของอุบายกลนางงามนะซึ่งก็เป็นที่เลื่องลือในสามก๊กยอมเสียสละตัวเองนะเพื่อที่จะให้ตั๋งโต๊ะนะฮะกับลิโป้นี่ทะเลาะกับเบาะแว้งกันจน สร้างความแตกแยกแล้วก็ทำให้เนี่ยปราบตั๋งโต๊ะลงมาได้นะนางเตียวเซียนนี่ถือมีบทบาทสำคัญมากนะฮะ หรือแม้แต่นางซุนฮูหยินนะ ก็ยอมเสียสละตัวเองเหมือนกันนะเพื่อที่จะ ให้ซุนกวนพี่ชายเนี่ย ใช้ตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะโอ้โหนี่ก็ถือว่าน่าเห็นใจมากนะซางฮูหยินนางซุนฮูหยินนะ หรือแม้แต่ภรรยาของเล่าปีนะนางบิฮูหยินนะยอมที่จะกระโดดบ่อน้ำเสียชีวิตนะเพื่อที่จะให้จูล่งเนี่ยนำลูกชายตัวเองเป็นอาเต้าเนี่ยหนีไปนะเพราะว่าถ้าตัวเองยังได้รับบาดเจ็บแล้วเนี่ยอาจจะทำให้จูล่งเนี่ยหนีไม่สะดวกนะ นางบิวหยินเลยกระโดดลงบ่อน้ำเสียชีวิตนะเพื่อจะไม่เป็นภาระนะโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็น วีรกรรมที่โดดเด่นมากเหมือนกันนะ เป็นวีรกรรมที่ มีชื่อเสียงไม่แพ้ผู้ชายในสามก๊กนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ยังไงกดติดตามนะผมจะมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างนี้ตลอดนะครับ